สวัสดีครับวันนี้ EP 2 นะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปเป็นแบบฝึกหัดตัวนี้นะฮะที่เราเรียนกันไปเป็น โอเคยังจำได้กันอยู่เนาะ EP นี้นะครับ ครูจะมาสอนแบบนี้นะครับ เราตี hi-hat แบบนี้ snare แบบนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเราใส่ความเป็น feeling ลงไปหน่อยนะครับจากเดิมที่เราตีแบบนี้นะครับ ดูนะจะตีเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับนับขึ้นเปล่าๆก่อน4ครั้ง1 3 4คราวนี้เราใส่แบบ ความรู้สึกเข้าไปนิดนึงนะฮะก็คือเป็นความหนักเบาของ hi-hat กระเดื่องและ snare นะครับ ก็คือเราคุมให้มันแบบ ความดังให้มัน hi-hat มันจะดังอยู่ประมาณกลางๆนะครับกระเดื่องกับ snare ก็นำขึ้นมาหน่อยนะฮะจะได้ประมาณนี้ครับลองฟังกันดูนะฮะว่า feeling แตกต่างกันไหมนะครับ เราจะเห็นว่ามันแตกต่างมันจะเหมือนกับว่า เนียนขึ้นนุ่มขึ้นนะครับจบทริคแรกไปเดี๋ยววันนี้เราจะสอนการส่งฉาบดีกว่านะครับ การส่งฉาบในจังหวะเดิมจังหวะนี้ครูจะขอส่งที่1แล้วกันนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวเขียนให้ดู นะครับส่งที่1แล้วกันนะ เราตีตัวนี้นะครับเราตีมา สัก2ชุดก็ได้นะครับ2ชุดแล้วเราค่อยส่งฉาบนะครับ เวลาส่งฉาบคนก็จะสงสัยว่าอ้าวมือไหนตีฉาบก็คือมือที่ตี hi-hat ไงก็คือ ไม่เอานะครับอันนี้มือที่ตี hi-hat ก็จะย้ายขึ้นไปที่ ฉาบนะครับพร้อมกับอะไรพร้อมกับ กระเดื่องนี่ไงมันจะอยู่ที่1นะฮะ1ตีอะไรเราก็ตีแบบนั้นนะครับก็คือตีฉาบนะครับตีฉาบ ตีกระเดื่องนะครับ โอเคนะอ่ะเราเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวครูลบก่อนนะครับ เริ่มจังหวะปกติก่อน2รอบนะครับ แล้วก็ไปตีตอนที่ เริ่ม1ในตัวที่3นะในจังหวะที่3นะครับงงไหมเอ่ยไม่งงนะ ตีจังหวะนี้ที่เราตีก่อน2รอบนะครับ จากนั้นพอเข้าสู่จังหวะนี้นะครับ ในรอบที่3เราก็ตีฉาบเลยนะครับโอเค เริ่มนะนับทิ้งก่อน4ทีนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอเค เมื่อกี้เห็นหรือยังครับว่าเป็นยังไงเข้าใจกันหรือเปล่าครับ เอาใหม่นะ ตีแบบเดิมนะครับ2รอบนะครับ พอจบ2รอบเสร็จปุ๊บส่งฉาบนะครับ แล้วก็ตีกลับมาอีก2รอบนะครับ ให้ดูอีกทีนะ ใจเย็นนะครับจำไว้นะครับ 1 2 3 4ประมาณนี้ครับเรื่องของการส่งฉาบนะครับ ทำการส่งฉาบเนี่ยสำคัญตรงนี้ครับ ตีให้เนียนนะครับให้เนียนให้เป็นจังหวะเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าเราย้ายมือไปแล้วมันกระโดดอะไรเงี้ย เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆฝึกนะครับ ดูนะเอาใหม่นะ ต้องเนียนๆนะเวลาที่เราตี hat เงี้ยปกติเราจะตี hat ใช่ไหมจังหวะที่1สมมติเรา1เงี้ย แล้วก็ไป1ที่นี่แล้วก็ให้มันมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าตัวฉาบเนี่ย มันจะ feeling ในการตกกระทบมันไม่เหมือน hat นะครับเราก็ต้องกะน้ำหนักนิดนึงใช้ความ เคยชินนิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวจะทิ้งท้ายให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทวนนะครับ แบบนี้ครับเราอาจจะดัดแปลงไปส่งตอนเข้าก็ได้ โอเคครับการส่งฉาบมีเท่านี้ครับนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับติดตามกันด้วยนะ EP หน้าเดี๋ยวมาสอนการตี Ride Cymbal นะครับใบนี้นะครับใบใหญ่เลยนะครับใบนี้นะครับสวัสดีครับ